สวัสดีครับเราจะไปไหนกัน
ฮะ
ไปเก็บดอกแค
ปวดที่
ปวดขี้ <laughs> มุกตาปวดขี้
จะดูมะละกอด้วยเข้าห้องน้ำไหม
ไม่
แกะกางเกงอ่ะ กางเกง
ไม่
เอ้าไม่จะได้สั่น
ห้องน้ำ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำไป ไปเข้าห้องน้ำกันก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่แม่
ครับ
โอ๊ย ไม่ใช่เอง
ครับไปเลย
ลูกแพรกัน
ดอกไม้สวยไหม
สวยมาก
อ่ะ สวยมาก ไปเดิน
ตัวแพรค่ะ
ครับไป
ลูกแพรนะมากครับ
ครับ อะไรนะ
ลูกแพร
ไปเก็บอะไรนะ
โอ้สวยมาก
ดอกแค นี่อ่ะ นี่เจอแล้ว
ไหน
มุกตานี่ไง
ไหน เฮ้ยเฮ้ยแม่ เฮ้ยงาน เต็ม
ใส่ถุงเลย
อะไรอ่ะ
หมากมัน หมากแค่ เอาไหม นี่ก็นึ่งได้ หวาน
หวานมาก
ไปนี่ไงนี่
ไหน
นี่ไง เอา อันนี้เดี๋ยวใส่ ถุง เฮ้ยมันดอกมันดอกเล็กดอกมันเล็กไม่เอา เอาดอกใหญ่ลูกไป ดอกตูมดอกเล็กไม่เอา นี่ไงมุกตาอีก
ไหน
นี่อ่ะ ไป
ทำไม่ได้
ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหมลูก
นี่ไง
นี่ นี่เจอแล้ว นี่เอา
ให้เหรอ
ไปเดิน
นี่ไงเจอแล้ว
ไปเดิน
นี่ไง ขอบคุณ
เนาะ
งาเจอแล้ว
ครับ
โอ้ยหาตู้
หนูชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมาก ชอบกินไหม
ไปกินได้ ยังไง
มุกตาชอบกินไหมลูก ชอบกินแคร์ไหม
ยังไงเจอแล้ว ผักเดียว ผักเดียว
นี่อีก เห็นไหม
นี่เจม
ไหน อ๋อตรงนี้ อ่ะ
ไงจะส่งที่
อ๋อ นี่เห็นไหม
ไหน
นี่ด้วย
อุ้ย หักตู้เหรอปะ
ครับ
ไม่ถึง
นี่ด้วย
นะ ไหน นี่พอจะปัง
นี่ไง
แล้วของปัง ไง มันมี
หมดยัง
หมดแล้ว
ไปทางนู้นไหม
เหรอ
นู่นทางนู้น
ทางนู้น
ครับ ไปเดิน
มันหมดแล้วเนี่ย มันหักตัว ทางนี้เหรอ
นี่ต้นนู้น
นี่ต้นนู้นเหรอ
ครับ ไปนู่นทางนู้น
ไหน
นู่นทางนู้นไป
ทางนู้นเหรอ ไหน ทางนู้นเหรอ
เนี่ย ไปเดินเดิน ไปเดินเดิน
ไหน
นี่ไงไป
นี่ไงเหรอ
ครับ
นี่ไง
เจอไหม
เจอแล้ว
เอาหมากมันไปนึ่งไหม เอาหมากมันไปนึ่งไหมอ่ะ ไปพอแล้ว พอแล้ว หมดแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเก็บดอกแคนะครับผมเดี๋ยวไปนึ่งใส่อะไรดี นะ ตอนเย็นเราไปนึ่งใส่อะไรดี
เจ๋งนะ
ฮะ ขอบพระคุณนะครับที่ชมคลิปให้น้องมุกตานะครับผมทุกท่านนะครับ มุกตา bye bye ก่อน bye ไหน เยอะมากอ๋อ นะครับผม โอเค ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ